สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันมาตลอดทุกคลิปนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งทั้งพลังเงียบและพลังที่เปิดหน้าเปิดตามาช่วยเชียร์เป็นกำลังใจแม่หมอนะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยค่ะ แล้วเรามาฟังหัวข้อที่น่าสนใจคือลุงพลโดนเทแต่ลานเทไม่สะเทือนค่ะท่านผู้ชม ในขณะที่ลุงพลโดนกระหน่ำซ้ำเติมจากหลายๆเหตุการณ์นะคะ เริ่มต้นชีวิตของลุงพลเกิดมาอย่างสงบเรียบรื่นราบรื่นนะคะขอโทษราบรื่นเรียบร้อยมากับครอบครัวเล็กๆมีลูกสองคนนะคะ จนเกิดเหตุหลานเสียชีวิตนะคะ ลุงพลก็ช่วยตามหาพาหลานไปผ่านะคะ พาศพหลานไปผ่า พาไปหานิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ สุดท้ายลุงพลถูกสงสัยจากแม่เด็กนะคะ ว่าสงสัยลุงพล ลุงพลน่าสงสัยที่สุดแล้ว เพราะว่าใครๆก็สงสัยลุงพล แม่ก็เลยสงสัยบ้างค่ะท่านผู้ชม แต่ลุงพลวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ลุงพลแสดงออกได้ดีค่ะ ในสถานะที่เป็นจำเลยนะคะ จำเลยต่อศาลนะคะ ไม่ใช่จำเลยสังคมเหมือนช่วงแรก นี่เป็นจำเลยจริงๆนะคะ ลุงพลก็ยังอยู่ได้อย่าง เรียกว่าดูดีทีเดียวค่ะ เป็นจำเลยที่คนสงสารเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะ เราจะมีจำเลยแบบนี้ เรามาชมท่าทางหรือบุคลิกหรือการพูดการจาของลุงพลกันเลยค่ะ ในวันที่นักข่าวนัดมาว่าจะมาสัมภาษณ์ค่ะ ยังอาจจะกล้องอาจจะไม่ชัด แต่เราดูแค่ลักษณะท่าทางของลุงพลดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าแม่ครูกรุณาให้ใช้คลิปนี้นำเสนอต่อสังคม ขอบคุณแม่ครูกกตูมมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
ดีครับ ให้มันเข้ากับทุกยุคทุกสมัยนะสมัยนี้เนี่ยคนบ่ย่านหวยแต่ย่านเสียมย่านจอบ
นั่นน่ะ
ล้อมึงแม่บอกให้ไปจับดามเสียมเสียหยาบ่ เกี่ยงกันอยู่เจ้าก่อนเจ้าก่อนเจ้าก่อน เจ้าก่อนเจ้าก่อน มันเถอะสุกใส่คนนะไปเจ้านั่นน่ะเขาว่า เขาว่าซื้อหวยแบบ เออมันฮ้อนก็เจ้าก็ยับเด้เจ้าก็ได้เนาะหูจักความหน่อยแม่ อืมคอยกับหูจักความเนาะ ชุเจ้าบ่ไปก็กระจิตากแดดอยู่นี่นะ ลองเบิ่งเคียงชุเจ้าสิทนไหวบ่
ไหว
บ่แล้วอือคอยก็จับไม้แหนอยู่นี่แล้ว อืมคนมักไม้เนาะ
ลุงกินไหมสะ ลุงไม่กินข้าวแต่
แม่ยังมาทายทางที่กระถางทูบเลยบัดนี้ ป๊อดไปลอยจุดทูบพระเจ้า ระวังเด้อ เออ ระวังเด้อมีคนไปเยี่ยมหอดเฮือนเด้อ เออ เออว่าบ่เศร้าอีก โอ้ย <laughs> อย่าไปนะ ทางที่บนบ่แมนนะ เอาเว้าลงไปบัด โอ้ที่คุยคุยกันเนี่ยเขาสั่งที่พี่สกินบอก เขาสั่งครีมบอก
ก็อยากให้สั่งเหมือนกันค่ะ
เอากระเบ้าไปที่ล่ะดุแซ่อยู่เบ้าเบ้าไม่บอกคอยท่วงในคอยพากันหยุดเบ้าเลย อืม
นะคะที่ที่สกินนะคะ
เออเว้าไปกระบกค่ะกระบกค่ะยิ่งกินยิ่งเมายิ่งกินยิ่งอร่อยว่าสันตอน
มีเยาแทรกลูกนะ
เว้าแล้ว ดังบ่สู่ข่อยดอกข่อยมีลำโพง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังลายกับเจ้าเว้าดังอะไรกับเบาๆแน่ก็สิว่าสันตัว ก็ก็สิมีมารยาทอยู่ละมั้ง
อาการไม่ดีนะไปกินข้าวได้แล้ว
อ้าว โอ้อันนี้ใส่แสงพร้อมบ่ แจ้งโคโลวันนี้ยังใส่แสงอยู่บ่ แล้วเจ้าเนี่ยนะไม่มีแสงบ่อันขาวๆหน่อยๆยังแสงบ่แฟตบ่ บ่แฟตบ่หรือไง ขาวๆใส่แฟตบ่หรือว่าใส่มันแจ้งบ่
มันเหลื่อมซื่อๆมันเหลื่อมซื่อๆ
โอ้
<laughs> รู้
บ่ได้ตัวข่อยถามว่าอันใส่แสงบ่ใส่แฟตบ่ขาวๆกลมๆสี่เหลี่ยมนั่น
รู้ตัวก็ยังหมุนอยู่
อืม แฟตบ่หรือยัง เออ มันคือจังแจ้งอยู่สะดอกก็สิใส่อ๋อเอื้อนสปอตไลท์โอ้ เวลาหน้ามืดเนาะ เปิดสปอตไลท์มันก็หุ่ง ผมหิวข้าวผมกินกาแฟผมก็อิ่มครับ อืมกระเพาะบ่หัวหรอกมั้ง ขอบคุณครับแก้วจักบาทครับเนี่ย จักบาทครับ
อืม
จักบาทครับแก้วนี่นะ
จักนาที
บ่ตอบแสดงของฟรี น่า
นาน
โอ้ยวนเข้ามาอีกเนาะข่อยก็ได้เนาะ
เข้าล็อกอีกแล้ว
มันไปไกลแล้วเด้เมื่อกี้นี่นะ
เข้าล็อกอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ ได้ของฟรีข่อยไหม
นั่น ตอนนี้
โอ้ยกาแฟหำแข็งหมดเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เหลืองเบิดแล้วชุดเจ้าบัดนี้ โอ้ย
เบิ่งดูจักนาทีละบอลเหลื่อมมันเหลื่อมเหลื่อมมันสามนาทีแล้วยังดูให้หน่อย ได้กี่นาทีแล้วดู
เบาหวานเนาะกาแฟนี่เนาะ
ห้านาที
สงสัยสิแม่นอยู่ดอกครับว่า
สอง อีกสัก
สามนาที
สามนาที
กาแฟเบาหวาน อืม
ถ้าสามนาที
จะบำรุงเขาเลยเด้อ
สามนาทีแล้วเอาตรงไหน
จะถือศีลห้าอยู่
อันนี้ปุ๊บปิดตรงนี้เนาะปิดตรงนี้เนาะถ้าสามนาทีนะค่ะ สามไม่ยังเนาะ
มันยังเล่นกับการมังย่มและอนันต์บานี่
อ่า
โอ้
มาแล้ว ชาคุณหมอ ชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย ดื่มทุกวัน ดีต่อสุขภาพทุกวัน หนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อ สาม แพ็คลดเหลือแพ็คละ สองร้อย บาท สนใจสั่งได้กับเครือข่ายมาแล้วทุกช่อง โทรมาเลยส่งฟรีทั่วประเทศ
ท่านผู้ชมได้ฟังคลิปนี้ชอบอกชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ